จ้า แล้วก็ได้ลูกชิ้นทุกคน ลูกชิ้น ทอดแล้วก็ใส่กรอกอีสานจ้า Canเอา Messer cut here dear the Wurst here.
Well, I was using scissors.
You can give me ก็ได้เดียดิฉันมามาทุกคน แล้วก็ผัดหมี่เดี๋ยวดิฉันเนี่ยแล้วก็ผัดหมี่ Hier sticky rice noch da in the หนึ่งข้าวเหนียวทอดใส่กรอกอีสานกับอันนี้ Ja, sticky rice noch in the top here, die was top. มาจ้าฝรั่งซิมตำบักหุ่งทุกคนตำโคราชเพิ่นบ่เคยกินหรอกจ้าตอนแรกว่าจะวีสิตำไทยพะนะ ก็เลยใส่ปลาร้าไปน้ำเพราะเราจะขาดปลาร้าได้เลยเนาะทุกคนเนาะตำโคราชใส่ปลาร้าอร่อยอร่อยจ้าจ้าเห็นบ่บุข้าวเหนียวพ่อใหญ่เดลิกแบบข้าวเหนียวจ้าทุกคน Do you see? Nine nine in top there, in top the Fensterbank da. คนบ่รู้จักทุกคนกองข้าวเหนียว <laughs> ฝรั่งงงฝรั่งงงกับข้าวเหนียว คนไปขวดเขาอยู่ในหม้อคนทุกคน <laughs> จ้ามามาทุกคนแซ่บนะทุกคน ผัดหมี่จ้า <laughs> ผัดเส้นหมี่ Ja, sticky rice, yeah. เออ That's eat with and then yeah, sit down. Thank you. กล้องข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวทุกคน ทอดใส่กรอกจากฝรั่งอาหารอีสานแล้วเนาะทุกคนเนาะ Yeah, you can name more bisschen more here.
That's okay for the moment.
โอเคได้ทำเป็น name เที่ยวเออเอา taste ฝรั่งกินตำบักหุ่งทุกคนแฟดมาทุกคนจำชาร์ปไหมเอาไปเซ็นซื้อ
No, it's okay.
โอเคเนาะอร่อยนะเดีย
Aloe, yeah.
ไส้กรอกอีสานก็แซ่บทุกคน อร่อยไหมอีสานวอร์ส
Mm-hmm.
อร่อยเนาะ
Aloe.
มามาทุกคนเชิญแซ่บจ้ะตำไทย
Mm-hmm.
Eat mit Nudeln นะเดียว You can have more here. Viele.
No.
Genug for the Fußballmannschaft.
Yeah, not eat a lot. เพิ่นว่าเฮ็ดหลายแท้วีซั่นกินบ่เบิดบ่ซั่นกินบ่เบิดจั่งใดลูกไส้กรอกเบิดเป็น <laughs> แผงแล้วเพิ่นกินแต่มันไม่ได้วีกินยายหวีทอดมาแล้วมันมานั่งกินเล่นอยู่นี่ You want some sticky rice mit Wurst? ปั้นบ่ได้ทุกคนยายหวีถือกล้องเขา ถืออันกล้องมือหนึ่งจ้าที่ปั้นเขาสู่ฝรั่งมันกิน You like? When you like, I make a papaya salad like this. ยายหวีตำแต่ปลาร้าทุกคน มันก็เลยตำโคราชตำโคราชใส่ปลาร้าแต่ว่าตำไทยเพิ่นสิบ่ใส่แต่น้ำปลานะบ่ใส่โคราช
Yeah,
เอ้ยบ่ใส่อันปลาร้าแซ่บเด้อทุกคนมาเด้อจ้า <laughs> ฝรั่งใส่ช้อนเจ้คนไทยใส่มือด่วนๆเลยทุกคน <laughs> Tut mir leid dir.
Mm-hmm.
ลูกชิ้นก็แซ่บแซ่บทุกคน You said what? Mr. Sticky right there, your hand in the saucer. Your hand in the saucer. Mark out, mark hook ไปเถอะเสียจุ่มน้ำปลาร้าแล้ว I tell you take it easy, why not and quote the Hose wo is ก็สิแต่งโตวเต็มยศพอดอกกินข้าวก็ได้ <laughs> แซ่บแซ่บทุกคนมาได้หิวข้าวข้าวเที่ยงจ้ะข้าวเที่ยงข้าวแลงอยู่นำกัน
Not allowed to eat, not allowed to sit a bit.
What are you? You eatอะไร What?
No. I only had a couple.
Everything wait for me Mark. ต้องแกะให้กินพี่น้องก็เงือดหลายสมอง
Bing, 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 bing.
ปวดโพเนาะฝรั่งโอเคเนาะจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะทุกคนเนาะขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเนาะสวัสดีจ้า <laughs>